กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับมา
สามน้าครับฉ่อยหน้าม่านครับผม
วันนี้จะมาฉ่อยก็เรื่องยอดนักสืบ
แสดงว่านักสืบคนนี้ชื่อยอด <laughs> ยอดนักสืบก็คือนักสืบที่แบบว่าเก่ง
เก่งมาก
นะฮะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของภรรยา จ้างนักสืบตามหาสามีมันถึงก็ต้องตามนักสืบเลยเหรอแล้วก็จะหาเจอหรือเปล่า
ไปสืบเรื่องราวที่ขอนแก่นมันจริงไหม
ไม่จังหวัดอื่นก็มีนะ น่าสนใจนะว่าจะตามเจอหรือเปล่านะ
ใช่ครับผมสามนาครับผมยอดนักสืบ
ฉ่อยหน้าม่านตอนยอดนักสืบ
เอ้ยคุณนายนงผู้องอาจแห่งคฤหาสน์และอันโตใหญ่ ร่ำรวยมหาศาลจากกิจการอันหลากหลายธุรกิจมืดของฉันก็มีรายได้ดีดีเผาถ่านขาย ประมาณตี 5 กว่าฉันตื่นขึ้นมาสามีหาย ฉันค้นบ้านหากันจนทั่วห้องพระห้องครัวห้องคนใช้ ก็ไร้ซึ่งวีแววแล้วผัวฉันไปไหน จึงเรียกนักสืบฝีมือดี เข้ามาวันนี้เพื่อจะคลี่คลาย พี่พวงหายไปไหนก็ไม่รู้หาก็ไม่เจอ้เนี่ยตั้งใจหาอยู่เนี่ย
เอ ยนักสืบผู้เชี่ยวชาญเรื่องชาวบ้าน มากมาย
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนายครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยชำนาญเป็นพิเศษโดยเฉพาะเคส เรื่องคนหายไม่เคยพลาดเลยสักครั้งเพราะไม่มีใครจ้างเลยไม่พลาดสักรายแต่วันนี้มีมาก็ต้องทำให้ลูกค้าได้ประทับใจ
ขอบใจจ้า
เอ้ยก็ประทับใจเป็นไงเรื่องราวเป็นไง
คือเมื่อคืนนี้อีฉันนอนหลับไป พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่ะ มองหาสามีไม่เจอไม่รู้สามีไปไหนช่วยด้วยนะครับพยอดนักสืบ
เนี่ยสบายมากไอ้เคสให้
ถ้าตามหาได้นะเงินทองเท่าไหร่ฉันให้ไม่อั้น
โอ้ยแหมเรื่องเงินมันเล็กน้อย
โอ้ยเหรอ
เล็กน้อยเมื่อปีที่แล้วนะ5 รายตามคืนมาได้
โอ้โหตามคนคืนได้5 คน
ตามหมาหายคืนมาได้5 ราย
โอ้โห ที่แท้ก็นักสืบหมา
อ้าว
ดูทีดูท่าน่าจะไม่ไหว
<laughs> ไม่ต้องห่วงละคุณนายจ้า
นึกว่าสืบคน
ขนาดหมามันพูดไม่ได้ผมเนี่ยก็ยังหาเจอคิดดูเถอะเก่งขนาดไหน
โอ้ยหมาพอแค่เจอสามีฉันจะเป็นแสนเป็นล้านฉันก็ยอมจ่าย
เอาเท่าไหร่ดีเนาะ
แถมทิปอีกไม่อันฉันจะตบรางวัลก็เสียให้หน้างาย เอาไปเลยจะให้จริงด้วยจริงด้วย
แหม่ เงื่อนไขและคุณนายเข้าท่างั้นเราเซ็นสัญญากันเลยดีไหม
ได้
ถ้าสามีคุณนายนั้นกลับมาถึงบ้าน คุณก็ต้องจ่าย
สบายมาก
ต้องจ่าย1 ล้านบาทโดยไม่ข้องขัด เข้าใจไหม
เอ้ยถ้าเจอสามีฉัน ฉันให้1 ล้านฉันตามใจ
เอาละมาเซ็นสัญญาเลยเซ็นสัญญาเลย
ได้
นี่เซ็นนี้เลย
งั้นจะเซ็นสัญญา เป็นค่า จ้างให้
เซ็นแล้วเลยจ้าเลยจ้า
ต้องเจอนะ
พิสูจน์หลักฐานเรามารู้ด้วยกันจะได้เข้าใจ นี่เอ๊ะเมื่อเช้า ก่อนตี 5บอกหน่อยเถอะว่าไอ้ก่อนตี 5จะมีอะไรไหม
โอ้ยก่อนตี 5มันก็ต้องตี 4เรื่องแค่นี้นะไม่รู้เลยหรือไง
คือผมอยากรู้ว่า
ตาย
ไอ้ก่อนตี 5นะมันเป็นยังไง มันมีเสียงอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยจะได้ไหม
อ๋อก่อนตี 5ก็มีเสียงไก่ขัน ว่ามันจะเช้าแล้วไง
โอ้ยมันคุยกับคนบ้า
อะไรไม่รู้เรื่อง
ดูแล้วจะพึ่งพาก็ไม่ค่อยได้มันต้องเสิร์ฟ เบาะแสก่อนนี่แหละคือตอนที่เราใจ
ไงอะ
ค่อยๆส่องบนผ้ามีบ้างไหม เฮ้ยผัวคุณมันอันนี้มันเห็นในนี้มันผิดกันนะ
อ๋อเหรอตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันรู้เลยว่าคืออะไร
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เลือด
ฮะนี่เลือดเหรอ
ผัวคุณนี่โดนทำร้ายนี่ปอกลูกปืนนี่คือปอกลูกปืนลูกปืนรุ่น 3515
อ๋อ นักสืบบ้าอะไร ท่องเป็นแม่สุดครูเลย35 15โอ้ย
คุณ
เอ๋ยคุณพี่คะ ผัวฉันตายจริงเหรอ
เนี่ยคุณ ผัวคุณเป็นเบาหวาน
นี่เลือดผัว
เนี่ยมดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นเบาหวาน
โอ้ โธ่เอ๋ยคุณพี่ขา โชคชะตาก็ช่างโหดร้าย ต้องโดนคนใจชั่วมารักพาตัวก็ไปหนใด ไม่ทันได้สั่งเสียมาทิ้งให้เมียต้องเป็นไม้ ทั้งงานครัวทั้งงานบ้าน ต่อจากนี้ฉันจะใช้ใคร
ใจเย็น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 โอ้ไม่เป็นก็อะไร
โอ้ยคนชั่วเพิ่งจะรู้ว่าผัวฉันมาตาย
โอ้ย
ทันใดนั้นละตัวฉันละก็มาทันใดเอา นี่ ร้องไห้ทำไมกัน
หัวมันตาย
เอาแล้วก็ไอ้นั่นมันเป็นใครฮะทำไมมันมาอยู่ที่บ้านเรา แกสวมเขาให้ฉันใช่ไหม
โอ้ยนี่จะบ้าเหรอคุณพี่
ฮะ
นักสืบที่น้องจ้างไว้ ก็เพื่อให้ตามหาคนชั่วที่มันรักพาตัวและคุณพี่ไป
เฮ้ย ถ้างั้นรีบออกตามหา
ใช่
พาพี่มากลับบ้านให้ได้
จ้า
ขืนปล่อยเราไว้ช้านานพี่อาจโดนมันลุมทำร้ายไปตามฉัน
ไปตาม
ตอนนี้ฉันโดนจับตัว
ไปตามผัวฉันมาให้เจอนะ
จ้าจ้า
หัวอยู่นี่เนี่ย
จะตามทำไม
เอา
นั่นน่ะสิ
ผัวฉันกลับมาแล้ว
ผัวกลับมาแล้วจ้างถ้าผัวกลับมาเนี่ย คุณจะจ่ายล้านหนึ่ง
นี่มันยังไงมันยังไง
ก็เนี่ยอ๋อเนี่ย
จ้างมาใหม่อ่ะ
ก็นี่เลือดไง
อ๋อว่าเลือดฉัน
โดนยิงกัน
ไอ้เนี่ยมันน้ำแดงที่ฉันกินแล้วทำหกไว้
แล้วลูกปืนอ่ะ
ลูกปืนนี่มันก็เป็นลูกปืนจากพวงกุญแจที่แกซื้อให้ฉันนะทีโอ้ยจำไม่ได้ไงนะ
แล้วดินปืนอ่ะ
มันดินปืนที่ไหนเราดีมันผงคุกกี้ฉันทำหกที่แม่บ้านทำไมไม่มากวาดวะ
โอ้แล้วทำไมทำหกว่าสลายอย่างเชียว
ทำเสมือนเชียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนๆผัวกลับมาแล้วปลอดภัยก็ดีแล้วไปครับคุณพี่ครับ
ไหนๆก็ happy จ่ายตังค์ซะดีๆผัวแกปลอดภัย
จ่ายเรื่องอะไรอะ
อ้าวแกบอกว่าผัวกลับมาแกเซ็นสัญญาบอกว่าจะจ่าย
จ่ายอะไรอะ
1 ล้านตามสัญญา
โอ้ยนี่คุณจะบ้ากันหรืออย่างไรนี่ผัวฉันนะเขากลับมาเองใช้ความเก่งของคุณซะที่ไหน
ไม่รู้ละไม่รู้ละถ้าหากว่าแกผิดสัญญา
อะไร
จะแจ้งข้อหาได้ง่ายๆอีก
เอาเสียเงินละเพราะตื่นตูมแถมยังเสียภูมิอย่างน่าอาย
ไม่จ่ายแล้ว
ไม่คิดละให้ท่วนที บทเรียนครั้งนี้จึงแพงเหลือหลาย
ก็ห่วงพี่แหละ
สตินี่ก็สำคัญลดความหุนหันพลันแล่นได้ ฝึกไว้ให้อยู่เป็นนิจ แล้วชีวิตจะปลอดภัย
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
สุดท้ายโทรแค่ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเอง แต่ว่าไปนานไงเมียสงสัยก็ไปจ้างนักสืบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเสียเงินเสียทอง
เอ้าพักกันสักครู่ครับผมช่วงหน้ากลับมาครับคุณพระช่วย